กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ผมอยากจะเต้นเหลือเกิน พื้นที่ก็จำกัดมาก เอาไม้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าหมดเฮ้ย
รักใครก็ให้สมปอง
เฮ้ย
อยากดังก็ให้สมปองอยากจริงก็ให้สมปอง
เอ้าอยากดังก็ให้สมปองอยากกลัวก็ให้สมปอง
คิดอะไรก็ให้สมปอง
ให้สมดังใจหมายปองสุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขหารังขอให้สุขหารู้สุขใดไหนเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขหารังขอให้ดังคารูอีกรอบครับ ผมเคยถือหลักตอนเป็นพระว่าถ้าผมไปบริษัทไหนผมจะใช้ของบริษัทนั้น ผมเคยไปบรรยายบริษัทขายไวอาก้า ครับ ขายจริงๆครับเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายแต่มันก็จะมีมุกตอนเป็นพระเรียนไม่ค่อยได้ครับบอกก็เต็มปากตอนนี้ก็เรียนได้ละละ โชคดีที่ผมไม่สามารถจะไว้ผมยาวได้พระอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้บอกต้องไว้ผมทรงนี้ทรงอย่างครับ ทรงธนาธรเท่านั้นโอ้ เป็นมงคลมากเลยก็เอาสั่นกระสั่นครับผม นะ อ่ะกลับมาครับวันนี้หัวข้อ วันดีที่มีความสุขก็เลยมันดูขัดๆกันหน่อยนะครับทำงานเต็มที่จนพี่อีทย่องไปละตาด หนังละครเข่าโรเดอร์ เราทุ่มเทครับ นะแกก็ไปซ่อนเงินให้ผมซ่อนทำไมพี่ทำไมไม่จ่ายตรงๆเลยมันหน่อยมันหน่อยนะ หาพันหนึ่งเด้อโอ้มันยังรักอายครับบ่ได้กับมาครับรับปากไปแล้วอายกันน้องกันเตะบอลพ่อกันตอนงานวันเกิดผมตอนเป็นพระ40 ปีอายก็ไป ฉะนั้นมีอย่างซอยกันได้กับซอยก็คิดแค่นี้นะครับ ก็ ช็อตที่ผมกำลังคุยกับน้องว่าไม่ชอบอะไรน้องคนนี้ก็พยายามเล่นมุกสวนว่า ชอบค่ะเขาจะจับเขาจะแตะก็ชอบเอาความจริงนะเราไม่ชอบอะไรไม่ชอบสุดคือคำว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่เขาก็พยายามเล่นมุกว่าอายุเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ไม่นะครับก็ถามราคานะครับเท่าไหร่ถ้าจะไปต่อถ้าจะมีอะไรกันเนี่ยเท่าไหร่ ตอนผมเรียนปริญญาโทธรรมศาสตร์ มีพี่คนหนึ่ง ร่างกายไม่ 100% ด้วย แต่น่าจะแข็งแรง มักเที่ยวผู้ยิ่ง อาจารย์ก็รู้พฤติกรรมนะตอนนั้นเราเป็นเณรอยู่ผมเรียนปริญญาโทเป็นเณร2 เดือนแล้วค่อยบวชพระเป็นมหาสมปองตลปโตจึงเป็นคนสุดท้ายที่จบในรุ่นนั้นเป็นตะภูมิใจเนาะ พระมหาสมปองตลปโตเป็นคนเดียวกับสามเณรสมปองนครไธสงไหมคะใช่ครับพี่คนเดียวกันอ๋อเราไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันค่ะอยากจะแจ้งให้แทราบแว่ พอรับทราบว่านะบอ คือตาใสแท้ หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพัน ผมเข้าเรื่องเร็วเกินไปใช่ไหมครับ มีเรื่องให้เคลียร์เยอะเพราะคนเราถ้าไม่เชื่อถือกันมันก็จะแบบ ก็จะรอเถอะอันหาสมปองโอ้ยเผลอแป๊บเดียวเจอกับผู้สาวนางตักนวดเนี่ยแล้วจังสันจังซี่ นะครับอาจารย์ท่านนั้นพูดว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาจารย์ รองศาสตราจารย์โสจราเปี่ยมญาติหรือชื่อเล่นชื่ออาจารย์อ้อย คนที่ไม่เห็นคุณค่าคน ไม่ใช่คน หมายความว่าผู้ชายที่มักเที่ยว ผู้หญิงอาจจะเห็นเขาเป็นวัตถุทางเพศ คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคนไม่ใช่คน มันก็เข้าสมองเขาเนาะปึ๊บ ผมไม่เคยไปสามจังหวัดภาคใต้ใครยังไม่เคยไปยะลาปัตตานีนราธิวาสยกมือขึ้นเหมือนผมเลย ผมไม่กล้าพูดว่าผมเป็นคนดีคนเก่งคนกล้า ทิดเอกไพวันเคยไป พี่บุ๋มไป ผมไม่กล้าลง ถามว่าเป็นไงมกล้าลง แต่กระจกว่างระเบิดเนาะเขาก็ไม่ได้ข้าวได้ข้าวเคยถามว่าทำไมถึงวางระเบิดอ๋อเขาบอกว่าถ้าถือไว้มันจะหนัก ครับผม อ่ะก็เลยเคลียร์นิดนึงว่า ผมอาจจะโง่ก็ได้ผมอาจจะเมตตามากไปแพ้ไพพานเหมือนที่ทิดเอกหรือไพวันบอกผมก็ได้ ต่อไปผมคงระวังตัวมากขึ้นต่อไปผมจะพูดอะไรผมจะมีสคริปต์แล้วนะฮะ จะทำอะไรจะไปรายการไหนผมต้องมีคนคอยบอกจำการครับว่าตอนเป็นพระอีกครับวันนี้ อ้าว ฉะนั้นความดีอันคนดีทำง่ายความดีอันคนชั่วทำได้ยากความชั่วอันคนชั่วทำง่ายรู้จักที่มาความว่าซิกแพคไหมครับ เบียร์แพ็คหนึ่งมี6กระป๋อง นั่นแหละครับที่มาของคำว่าซิกแพค ครับผมสาธุดังๆต้อนรับพศ4พระพี่ชายของกระผมมหาสมปองหรือแม่ปองปัจจุบันซึ่งไม่ได้เป็น LGBT นะ สาธุดังๆต้อนรับกันด้วย1 2 3นิมนต์พระมานั่งตากแดดตรงนี้ก่อนครับ เรามีเฟอร์นิเจอร์เล็กๆที่จะวางน้ำชากาแฟอะไรได้ไหมครับ ใครไม่มีหนี้บ้างยกมือขึ้น เห็นไหมฮะเพื่อนผมเยอะมาก ใครมีหนี้หลักสิบยกมือขึ้นหน่อยแท้ใครมีหนี้หลักร้อย นี่หลักร้อยเองเหรอใครมีหนี้หลักพัน หลักหมื่น นี่เริ่มมีเครดิตหลักแสน
โอ้มีเครดิตดีทั้งนั้นเลย
อันนี้เริ่มเกินตัวแล้วนะครับหลักล้าน เป็น10 ล้านเหมือนผม สรุปว่าผม <laughs> ทำงานมาเนี่ยแทนที่จะมีเงินสักปีละล้านก็ทำงานออกทีวีมา13 ปีควรมี13 ล้าน แต่ผมมีหนี้13 ล้านหมายความว่าผมทำงานแต่ผมมีหนี้ปีละล้าน ผมพูดเรื่องนี้ซึ่งดูเหมือนโง่ไม่มีใครเขาให้พูดหรอกแต่ผมอยากจะบอกว่าในความโง่ของผมผมเดาว่ามีความฉลาดอยู่ เพราะว่าก็มีเศรษฐีใจดีจะใช้หนี้ให้หนี้โน่นนั่นให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมบอกก็ถ้าไม่มีข้อจำกัดให้ผมเพราะผมเป็นคนอินดี้นิดๆคือบางคนให้เงินแล้วจะจำกัดเราเยอะใช่ไหมครับเช่น2 เดือนนี้ห้ามไลฟ์ฮะ โอ้ตายเลยห้ามอะไรก็ห้ามได้ ห้ามไลฟ์ไม่ได้ที่คุยดีลไว้กับ เจ้าก่อนหน้านี้ให้ยกเลิกให้หมด อุ้ยบางอันผมเซ็นสัญญาแล้วน้องปูครับเป็นผู้หญิงขออนุญาตนะเป็นคนแคระ เสียแม่ไปเดือนที่แล้วก็มาจ้างผมรีวิว นะฮะถ้าผมโง่พูดออกไปก็ได้เนาะแต่ไม่โง่พูดดีกว่า นะฮะก็7 หลักแหละก็ล้านหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ6 เดือนล้านหนึ่ง นะฮะ เซ็นแล้ว ผมก็ต้องไปยกเลิกโดยเจ้าสัวเท่านั้นจะจ่ายชดเชยให้ เธอซื้อของนะฮะปีละ300 ล้านเป็นคนซื้อนะฮะคนแคระผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ ซื้อของที่โรงงานต่างๆ300 ล้าน แล้วก็ส่งไปขายทั่วประเทศทั่วเอเชียอาเซียน ประมาณ ก็เดี๋ยวเธอจะภาษีหรือเปล่า ก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วกันซื้อ300 ล้านขายได้600 ล้าน ไม่ขายออนไลน์มาช่วงหนึ่งเพราะว่าเสียพ่อ5 ปีที่แล้วเสียแม่ไปเดือนที่แล้ว เห็นกระแสผมกับไพวันด้วยแหละก็เลยอยากจะกลับเข้าสู่วงการ ก็เลยหวังให้เรารีวิวให้อะไรเงี้ย ถ้าผมรับเงิน10 ล้านใช้หนี้เงินเดือนเดือนละ200,000มีบ้านให้อยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ให้นะครับ1 หลัง มีเงิน100 ล้านเตรียมไว้ในการทำออนไลน์ แต่มีข้อจำกัดเยอะมาก ผมก็โง่ซ้ำซ้อน ยังไม่รับ ขออนุญาตมาทำตามที่ตัวเองอยากทำก็สำหรับผมก็ ความดีมันอาจจะไม่ต้องเงียบ ที่จอห์นวินยูบอกคนไทยเขาเอาเท้าเหยียบเท้าก็เฉยเขาเริ่มเอาเท้ามาเหยียบเข่าก็เฉย เขาเอาเท้าเหยียบอกก็ยังเฉยหลังๆเขาเอาเท้าเหยียบหน้าเรา เราก็เฉยครับไม่พูดไม่จาเอาเหยียบไปเลยครับพี่ผมขอหายใจนิดนึงแล้วกัน ผมชอบน้องผมทิดเอกถึงตอนนี้มีคนไม่อยากให้ผมยุ่งกับไพวันนะ ด้วยเหตุผลต่างๆนานา แต่ผมบอกน้องผมว่า ถ้ามีผลประโยชน์ พี่ได้ผลประโยชน์แล้วน้อง ไม่พอใจ ขออนุญาตนะพูดแบบพี่น้อง กูเอามึงกูไม่เอาผลประโยชน์ ฉะนั้นคนที่จะปั่น ยุให้เราทะเลาะกันไม่มีทางได้เห็น น้องผมคือน้องผมผมชอบน้องผมที่ว่าอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ และไม่ยอมให้ใครรังแก ถ้าไม่มีใครฟาดเขาเขาก็ไม่ฟาดกลับไม่มีใครยุ่งเขาเขาก็ไม่ยุ่งกลับเขาไม่เคยเดินไปแล้วไปด่าใครว่าใคร ฉะนั้นแล้ว น้องผมผมก็ยังรักเหมือนเดิม น้องผมกล้าพูดความจริง กล้าอยู่ตรงกันข้ามกับความงมงายเป็นต้น ฉะนั้น ยังไงก็รักครับเหมือนกันครับพระอาจารย์ณภันต์ก็รักไพวันมาก
คราวนี้คนดีที่แสนสุขที่เห็นเป็นหัวข้ออยู่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าต้องถามว่าโยมอยากเป็นคนดีที่แสนสุขแบบขอไข่หรือกอไก่
สุขมันมีกอไก่กับขอไข่ด้วย
ใช่ครับสุขขอไข่คือแม้มันจะมาทีหลังกอไก่แต่ว่า บางทีมันต้องผ่านสุขแบบกอไก่มาก่อน คือผ่านความลำบากมาแล้วบางทีคนที่อยากจะมีสุขแต่ไม่รู้จักทำดีให้ถูกดีถึงดีก็จะเป็นอย่างน้องมหาสมปองคือไปสุขกอไก่ ถามว่าทำไมมีหนี้13 ล้านก็เพราะเป็นพระดีไงอยากช่วยคนหลายครั้งช่วยแล้วก็ ขออภัยคนดีบางทีไม่จำเป็นต้องฉลาดนะน้องนะ
แล้วครับ
บางทีก็โดนคนอื่น
กำลังจะบอกว่าผมโง่
<laughs> ไม่ได้พูดแต่ว่าบางทีคนดีก็โดนเอาเปรียบจากความดีของตัวเองฉันเชื่อเลยที่เมื่อกี้ยกมือว่ามีหนี้เป็นแสนหลายคนอาจจะเป็นหนี้เพราะต้องเอานาไปจำนองช่วยพ่อแม่แล้วถึงเวลาเขาจะยึดก็ต้องหากู้บางทีกู้นอกระบบมาเพื่อบางทีไถ่ถอนที่นานั้นหรือบางทีก็คือส่งลูกส่งพ่อแม่ ฉะนั้นถ้าเกิดในทางศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วความดีกับความรู้จักคิดเนี่ยมันมาด้วยกันได้นะครับถามว่าจะทำยังไงง่ายๆเลยถ้าอยากจะเป็นคนดีเนี่ยเดี๋ยว พอ พระ พูดคำว่าหุบเนี่ยขอให้ หุบมือตัวเอง ทันทีนะฮอนมือซ้ายตัวเองทำได้นะฮอน
อะไรนะ
พร้อมแล้ว
ครับ
หุบ โอ้โหอย่างนี้ดียากละพอเขาหุบเราโยมไม่ยอมดึงมือหนีเลยทุกคนแบบยินยอมให้หุบ
จะยืนหลบแดดหน่อยไหมครับ แดดเริ่มไล่ครับผม
ได้ครับ คนดีประการที่สองคือแดดมันร้อนก็ไม่ควรจะตากแดดควรจะหลบแดดครั้งหนึ่งหลวงพ่อชาท่านเห็นพระฝรั่งเนาะพระฝรั่งท่านอยู่หลังคากระท่อมกุฏิแบบมัธยัสถ์เสร็จแล้วฝนมันก็รั่ว
ครับ ครับ
รดหัวท่านติ่ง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 ท่านก็นั่งสมาธิท่านฝึกความอดทนหลวงพ่อชาท่านมาเห็นก็ถามว่าทำไมฝนรั่วแล้วไม่ยอมซ่อมหลังคา
ครับ
พระท่านก็บอกว่าผมอยากจะฝึกความอดทนครับหลวงพ่อบอกโอ้โหถ้าฝึกความอดทนอย่างเนี้ยควายมันอดทนกว่าอีก
โอ้
เพราะมันโดนแดดโดนอะไรตลอดเลยฉะนั้นคนดีไม่ได้หมายว่าต้องทนให้ใครทำอะไรหรือทนแดดร้อนก็ตากไม่ใช่
อืม
หลอดแดดร้อนก็หลบแดดซะถ้าเจอสิ่งร้อนๆเจอคนใจร้อนก็หลบซะอย่าไปท้าต่อยเขาวันที่14 กุมภาพัน
ครับ
ธ์มันไม่ใช่เรา
อันนี้มนต์ให้มาเทศฮะไม่ได้มนต์ให้มาด่า เดือดซ้ำเติม
ไม่ได้ซ้ำเติมเนาะเห็นไหมนี่พอบอกปุ๊บคนดีก็สวนทันที
ทำไมผมดึงสูตรบ่อยไม่ได้ความเท่นะครับ ผมปิดพุงครับ
อ๋อ คราวนี้บาสบอกหน่อยเมื่อกี้ได้อะไรครับคิดว่าอยากจะสอดแทรกอะไรกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับคนดีที่แสนสุขมีการจิ้มนิ้วมีการบัวบานบัวหุบอะไรเงี้ย
อย่างบัวบานบัวหุบนะครับ ผมมองว่า เวลาที่แบบเหมือนกับมีคนที่แบบจะมาทำร้ายเราอย่างเงี้ย เรา อยู่ตรงนั้น เราสามารถหลบได้ ถ้าเรามีสติเราก็หลบ
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบาสหน่อย อันนี้บาสตอบได้ไปแล้วมือขวาเดี๋ยวขออีกคนนึงมาช่วยบาสเมื่อกี้มือขวาคือต้องรู้จักหลบถ้าอยากเป็นคนดีไม่เฉพาะคนอย่างเดียวนะครับบาสอะไรที่เป็นเช่นอบายมุขทางความเสื่อมภาษาพระเขาเรียกผี6ตัวที่โยมกลัวผีกันนะผี6ตัวนี้กลัวกว่าแล้วมันพยายามจะหุบคนผีที่1ชอบสุราเป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหารผีที่2ชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตนผีที่3ชอบเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขนผีที่4คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดินผีที่5ชอบม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลซินผีตัวที่5นี้สิงถี่ทุกวันที่1และ16ของเดือนและวันที่บอลเตะมวยต่อย ใช่ไหมแม่ปอง
ครับ ครับ
ฉะนั้นต้องระวังวันที่1และ16เคยโดนผีพวกนี้สิงบ้างไหมครับหรือหลอกบ้างไหมหรือหุบบ้างไหม
ครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยนะครับ
โอ้
สังเกตว่าน้องบาสเนี่ยนำเข้ามาจากเกาหลีแน่ๆดูโอปป้ามากนะครับมีผมเวลาคุยก็จะต้องสะบัดผม
น้องบาสดื่มเหล้าไหมครับ
ไม่มีตังค์ตัดครับ
สูบบุหรี่
ไม่ มีตังตัดเขาบอกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรามาม่าย่อมมีวันขึ้นอืดอยากเป็นคนดีที่แสนสุขจะต้องรู้จังหวะเวลาภาษาพระเรียกว่า
ว่า
กาลัญญุตารู้จักเวลาสิ่งที่ควรทำ
ครับ
ก็ต้องทำในเวลาที่ควรทำด้วยเหมือนกับโยมห่วงพระอยากให้พระฉันเพลแต่โยมมาถามตอน4 ทุ่มว่าฉันข้าวยังคะ ไม่ได้พระไม่สามารถฉันตอนนั้นได้
อ๋อมาดามฟันนี่ไปถามไพวันตอนเป็นพระ
ใช่
ฉันข้าวเลย
ซึ่งถามตอนที่มันเลยเวลาพระฉันไม่ได้แล้วฉะนั้นบางอย่างมันมีเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมของมันใส่ใจเรื่องนั้นด้วยตอนนี้น่าจะเลยเวลาแล้ว
ครับ สรุปครับคนดีที่แสนสุขในมุมของพระอาจารย์ณภันต์อยากจะบอกกับ ผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงานของ Noble Furniture NB Development ยังไงบ้างครับ
คนดีที่แสนสุขอันนี้บอกได้สัก3 นาทีไหม
ได้ครับได้ครับ
ถ้าขอได้3 นาทีอยากจะขอสรุปคนดีที่แสนสุขด้วยเรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ลองนึกภาพตามไปแล้วกันนะครับมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขานิยมแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มากเลย เขาชอบขนาดที่ว่าเวลาเขาแต่งงานเขายังไม่ไปแต่งตามโรงแรมหรูๆเพราะอยากจะพอเพียงเลือกไปแต่งงานที่โรงพยาบาลสงฆ์เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยการทำบุญแล้วก็ไม่เปลืองค่าใช้จ่ายมากเพราะอยากเป็นคนดีที่แสนสุขก็ต้องรู้จักเก็บออมจ่ายเรื่องที่จำเป็นต้องจ่าย เสียเงินเป็นแสน เขาไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับงานแต่งการอยู่ของความรักของเราฉะนั้นก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้สองคนนี้เขาพอเพียงขนาดที่ว่าเวลาที่จะเดินทางไปฮันนีมูนเนี่ยก็ยังเลือกไปฮันนีมูน แบบไม่ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดเช่าบังกะโลหลังเล็กๆติดภูเขาติดทะเลพอเพียงขนาดที่ว่าเวลาเดินทางยังเดินทางด้วย ไม่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเปลือง เขาเดินทางด้วยรถทัวร์ ซื้อตั๋วกันคนละใบ แพ็คกระเป๋ากันคนละใบข้างหลังก็เขียนว่า just married เพิ่งแต่งงานเดินทางไปเลยปรากฏว่าพอขึ้นรถทัวร์ไปรถทัวร์ไปจอดที่บังกะโลที่สองสามีเช่าไว้แล้ว พอถึงที่รถทัวร์ก็จอดสองสามีภรรยาก็ลงจากรถรถทัวร์ก็เคลื่อนตัวออกไป ในขณะที่สองสามีภรรยากำลังรับกุญแจที่เคาน์เตอร์ จะเข้าห้องพักได้ยินเสียงดังสั่นสะเทือนเหมือนฟ้าถล่มดินทลาย สักพักมีคนวิ่งมาบอกว่าเสียงที่ได้ยินดังสนั่นเมื่อครู่เป็นเสียงของภูเขาหินถล่มลงมาทับรถทัวร์คนรถทัวร์ตายเกลี้ยงทั้งคันไม่มีใครรอดสักคน ถามว่า ถ้าที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งในสองสามีภรรยานั้นจะบอกกับคนรักของตัวเองว่ายังไง แต่ถามแล้วไม่มีเวลาฟังคำตอบเพราะทิดมหาสมปองยืนกดดันอยู่ตรงนี้ตอบในใจไปแล้วกันนะฮอน บางคนอาจจะบอกอุ๊ยโชคดีเรารอดแล้วสงสัยเพราะวันนั้นฟังงานทำบุญปีใหม่แม่มหาสมปองแน่ๆแม่ปองลองมาฟังเลยแล้วกันว่าสุดท้ายแล้ว สองสามีภรรยาพูดว่ายังไงนึกภาพตามแล้วกันนะครับ ปรากฏว่าในเหตุการณ์จริงเนี่ยสามีเขาสบตาภรรยานิ่งนานแล้วในที่สุดสามีก็เอ่ยขึ้นมาเป็นประโยคแรกบอกว่าน้อง
ครับ
น้องไม่น่าลงมาเลย บอกภรรยาเนาะว่าน้องน่าจะอยู่บนรถคันนั้น ภรรยาก็ตอบกลับมาว่าใช่จ้ะพี่พี่ก็ไม่น่าลงมาเลยเหมือนกัน แต่ที่เขาบอกพี่ไม่น่าลงน้องไม่น่าลงไม่ใช่เพราะเขาคิดอย่างที่บางคนคิดตอนนี้เนาะไม่ได้เพราะอยากให้สามีหรือภรรยาตัวเองตายบนรถทัวร์แต่เขาที่บอกว่าพี่ไม่น่าลงน้องไม่น่าลงเพราะเขาคิดว่าการที่สามีลงภรรยาจึงลงและเพราะสองสามีภรรยาลงรถจึงเสียเวลาไป3นาทีและเพราะรถเสียเวลาไป3นาทีจึงทำให้รถคันนี้ไปโดนภูเขาหินถล่มทับพอดี ถ้า3นาทีไม่เสียไปรถคันนั้นอาจจะผ่านภูเขาหินถล่มไปโดยไม่มีใครเป็นอะไรก็ได้ ฉะนั้นสรุปที่อยากจะฝากกับทุกท่านเลยก็คือว่า อยากจะเป็นคนดีที่แสนสุขขอให้ใส่ใจว่าทุกอย่างที่เราคิดทุกกิจที่เราทำทุกคำที่เราพูดส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นๆเสมอสองสามีภรรยานั้นไม่ได้ตั้งใจให้ใครเป็นอะไรเลยแต่ว่าทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอฉะนั้นการที่เวลาเราทำผลิตภัณฑ์ทำซ่อมบำรุงทำสินค้าแล้วเราไม่ตั้งใจทำให้เกิดริ้วรอยขีดข่วน ลูกค้าเห็นเวลาเขาบอกเขาไม่ได้รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่เขาก็จะบอกว่าทำไม Noble Furniture ส่งมอบของอย่างนี้ให้ลูกค้าแต่ข้อดีคือโชคดีที่สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นเพราะ ความพึงพอใจของลูกค้าคือความภูมิใจของเราทุกคนในส่วนของ Noble Furniture และเพราะทุกคนช่วยกันทำแบบนี้แหละไม่ว่าฝ่ายซ่อมฝ่ายขายฝ่ายอะไรก็แล้วแต่จนถึงผู้บริหารล้วนมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ความพึงพอใจของลูกค้าเกิดขึ้นโดยการลงมือทำของเราและเช่นเดียวกันอยากชวนเป็นคนดีที่แสนสุขไม่ใช่เฉพาะสำหรับ Noble Furniture แต่ให้เป็น Noble Family คำว่า Noble แปลว่าประเสริฐเนาะไม่ใช่เฉพาะเฟอร์นิเจอร์หรือบริษัทที่ประเสริฐแต่อยากให้ทุกคนเป็น Noble Family เป็นครอบครัวของ Noble Furniture และกลับไปทำให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ประเสริฐด้วย